สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาแล้วครับ เจ้ผ้าแดงครับ เจ้ผ้าแดงงวดวันที่ 17 มกราคม 67 ครับผม ฟังไว้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขมักไผมักมัน มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าคนเพิ่นให้มาหรือเลขฝันเพิ่นให้มา เพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อเอาครับ ส่วนที่ซื้อน้อยซื้อหลาย อันนี้ก็อยู่ที่ทุนของแต่ละคนครับผม แต่ว่าสำหรับเจ้ผ้าแดง บ่าวหน่องยอมรับอยู่ว่าเพิ่นเป็นคนมักเล่นเป็นคนมักเล่นเป็นคนมักซื้อ คันถืกก็ถืกหลายคันเสียก็เสียหลาย เพิ่นเล่นอย่างต่ำก็ตัวละ 2,000 3,000 ตัวละ 4,000 5,000 แล้วแต่รอบครับ คันเลขมันน้อยเพิ่นก็ซื้อหนัก แต่คันเลขมันหลายเพิ่นก็ซื้อเบาลงมา แต่ว่าเลขที่เพิ่นให้มามื้อนี้เพิ่นว่ามันเป็นเลขฝัน มันเป็นเลขฝัน แต่ว่ามันหลายหาง เพิ่นว่าหลายหางก็สิซื้อเอาเบิดสู่หาง เพราะว่ามันเป็นเลขฝันเพิ่น ความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่าง คือบ่าวหน่องบอกอยู่ตลอดมันก็อยู่ที่โชคและดวง เพิ่นว่างวดนี้คันที่ถืกก็ให้ถืกคักๆคันบ่ให้ถืกก็บ่ต้องถืกเลยก็ได้เราบอกจังซี่เราบอกจังซี่เลย แต่ว่าเราซื้อไว้ตอนนี้นะณวันนี้เพิ่นซื้อไว้แล้วตัวละ 2,000 เพิ่นซื้อไว้แล้วตัวละ 2,000 เพิ่นฝันว่าเลข เพิ่นฝันว่าผ้าแดงมาเกี่ยวขาเพิ่นเกี่ยวแขนเพิ่น เพิ่นฝันเลยเพิ่นบอกว่า ตอนแรกเพิ่นนอนอยู่ เหมือนกับมีอีหยังมาลูบขาเพิ่นแล้วก็มาลูบแขนเพิ่นแต่ว่า เพิ่นก็บ่ทันได้อีหยังมากมายเพิ่นว่าก็ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดเพิ่นก็ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาผ้าแดง มันเกี่ยวขาเพิ่นเพิ่นว่าผ้าแดงเกี่ยวขาเพิ่นเกี่ยวขาขึ้นมา แล้วก็มาเกี่ยวแขนเพิ่นเพิ่นว่าบัดนี้ แล้วก็ลอยขึ้นมาต่อหน้าเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะบัดนี้ตัวเลข เพิ่นก็เห็นตัวเลขชัดเจน เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้าคันอยากให้ถืกก็ต้องมีสักโตละต้องมีสักคู่ละอยู่ในนี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะบัดนี้เพิ่นก็เลยตื่น เพิ่นว่าคันถืกเลขงวดนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีหยังสักอย่าง เพิ่นบอกแค่นี้นะ ในความฝัน คันถืกเลข เดี๋ยวสิเฮ็ดอีหยังสักอย่าง เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยตื่น เพิ่นก็เลยเอารูปผ้าแดงที่เพิ่นเคยมีน่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยขอบูชาผ้าแดงบ่าวหน่องละ บ่าวหน่องบ่ให้เพิ่น เพิ่นก็เลยเอารูปผ้าแดงล่ะ มาเบิ่ง เพิ่นก็มานั่งแกะเลขออก นั่งแกะเลขออกทีละโต ทีละโต เพิ่นว่า เอาซ้ำนี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นแกะเลขออกมาครับผม เพิ่นแกะเลขออกมาแค่หกหาง เลขหลายบ่ หลายครับ เลขหลายหาง แต่ว่าเพิ่นว่ามันต้องมีจักชุดล่ะ ที่มันต้องถืก เพิ่นว่า บ่ถืกสามโต ก็สิถืกสองโตล่ะ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า เอา ลองเบิ่งเจ้ว่าซั่น เพราะว่ามันก็มักไผมักมันเนาะ บ่าวหน่องก็เลยบอกว่ามักไผมักมัน บ่มีผู้ใดบอกถืกดอกว่าตัวเลขมันสิมาตัวใด แต่คันเจ้มักหรือเจ้มั่นใจ เจ้จัดเลยว่าซั่น อันนี้คือแค่ชุดแรกเด้ ตัวละ 2,000 ยังบ่ทันฮอดมื้อเด้ เพิ่นว่า ยังบ่ทันฮอดมื้อ คันเจ้ได้มาอีก หรือว่าเจ้คิดว่าสิซื้อตัวใดอีก เดี๋ยวเจ้สิมาบอก เพิ่นว่า แต่มื้อนี้เอาหกหางนี่ก่อน ตัวละ 2,000 พอ ตอนนี้ เพิ่นว่า แต่ว่าคันผู้ใดมักเลขสองโตก็แตกออกนำ แต่บ่าวหน่องก็ถามว่า เจ้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ เจ้ซื้อไว้แล้ว เจ้ซื้อไว้อย่างละ 20 ใบก่อนตอนนี้ ซื้อไว้อย่างละ 20 ใบก่อน บ่ทันซื้อหลายดอก เพิ่นว่า เอาส่ำนี้ก่อน เพิ่นว่า เอา ลองนะครับเด้อ เลขเจ้ผ้าแดงครับ เพิ่นเขียนให้บ่าวหน่องมาหกหางครับ หกหาง เพิ่นซื้อไว้ตอนนี้ หางละ 2,000 แล้วก็ลอตเตอรี่ไว้ ชุดละ 20 ใบ จักเราไปหาเหรียญมาได้ทางใด เราก็สิสั่งเอาติ <laughs> เอา หางแรกครับ 679 619 659 097 แล้วก็ 067 แล้วก็ 845 หกหางครับ เลขเจ้ผ้าแดง ตัวละ 2,000 ลอตเตอรี่ 20 ใบ อย่างละ 20 ใบ เอา ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่ง แล้วก็ซื้อเป็นร้อยเนาะ ตัวนั้น เฉพาะลอตเตอรี่ เอา ลองเบิ่งนะครับเด้อ มักไผมักมันครับ เพิ่นบอกว่าเลขผ้าแดง มาเกี่ยวขาเกี่ยวแขนเพิ่น มาบอกเลขเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้ ลองเบิ่งนะครับเด้อ แล้วก็ เลขผ้าแดงในงวดว่าหั้นมันก็เข้าอยู่ 57 มาสิ 57 57 ก็ถืก 85 ก็ถืก เพิ่นว่างวดนั้น งวดก่อนหน้านั้น บัดนี้งวดนี้ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งของเพิ่นครับ เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าบ่าวหน่องก็อยากเอาโชคมาฝากทุกคนครับผม ลองเบิ่งครับเด้อ เจ๊ผ้าแดงครับผม ถืกเลขผ้าแดง แล้วว่าเลขมันบ่ไปไสดอก มันสิวนๆ เวียนๆ อยู่ในผ้าแดงนี่ล่ะ แต่มันอยู่ที่ว่าเฮาสิจับคู่ถืกบ่แค่นั้น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เฮาสิจับคู่ถืกบ่ คันโชคดี จับถูกสามโต หรือถูกสองโตบน หรือสองโตล่าง เบิ่งดีๆ พิจารณาดีๆ เด้อ เพิ่นว่า เอาลองเบิ่งนะครับเด้อ มักไผมักมันครับ มักไผมักมัน งวดวันที่ 17 มกรา 67 เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปตามความฝันพ่อทุย หลายคนครับ ถามว่า บ่าวหน่องก็ถามพ่อลาวดอก ลาวบอกว่ายังบ่ทันฝัน เดี๋ยวคันฝันสิบอกดอก เพิ่นว่า ใจเย็นๆ เพิ่นว่า ให้ฝันซะก่อนเด้อ เพิ่นว่า งวดผ่านเพิ่นก็ดีใจนำ ผู้ใดถูกหวยนำเพิ่น เพิ่นก็ดีใจนำครับผม งวดนี้เฮาก็มารับโชคนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะจุดธูปขอไอ้ไข่ ไปขอแม่ฮันนี่ แล้วก็หลวงปู่สรวง หลายคนก็รอครับว่า มื้อใดบ่าวหน่องจะจุด คันจุดก็ฟ้าวลงแหน่เด้อ เพิ่นว่า ย้านมันไปถืกเลขดัง ย้านไปถืกเลขอั้น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อ้าว ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 17 มกรา 67 ครับผม เจ๊ผ้าแดงครับ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เลขในผ้าแดงมันเป็นเลขปริศนาครับ แล้วก็มันอยู่ที่ดวงของคนนำ ว่าสิเห็นเป็นตัวใด ว่าสิจับคู่เป็นตัวใด เพราะว่าถ้าแกะเบิ่งดีๆ เลขมันมีหลายตัวครับ ผ้าแดงผืนนี้เลขค่อนข้างจะมีหลายตัว แต่ก็อยู่ที่ว่าเฮาจะจับถืกบ่แค่นั้น ต้องพิจารณาเบิ่งดีๆ ครับ บางคนก็เบิ่ง มันสิจับยากหยัง เบิ่งเผินๆ ก็ฮู้ดอก เบิ่งเผินๆ ก็เห็น แม่นครับ แต่บางทีมันอาจจะซ่อนลึกมากกว่านั้น จะใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 17 มกรา 67 คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ